วันนี้จุ๋มจะพาพี่ๆนะคะมาดูนะคะหลังจากที่เราเสริมขาไปแล้วนะคะ สามถึงสี่ อาทิตย์เราจะมาดูแผลเขากันนะคะว่าเป็นยังไงนะคะ จากที่เห็นนะคะเนื้อเยื่อเริ่มปูดนะคะแสดงว่าแผลเขาเริ่มติดกันแล้วนะคะ เราจะเห็นได้ว่าเนื้อบริเวณที่เป็นช่องว่างระหว่างที่เราพันนะคะจะเริ่มปูดๆออกมาตามในคลิปเลยค่ะอ่านะคะวันนี้เราจะมาตัดฟางออกนะคะนี่นะคะจะปูดประมาณนี้นะคะแสดงว่าต้นเขาเริ่มติดกันแล้วนะคะเนื้อเยื่อเริ่มติดกันแล้วนะคะ ถ้าแบบนี้ก็คือผ่านนะคะเพราะว่า แผลไม่เน่านะคะแต่ถ้าแผลเน่าเนี่ยมันจะมีความเหี่ยวแล้วก็ ต้นเขาจะเฉานะคะแต่จาก คลิปนะคะที่จุ๋มให้ดูนี้นะคะก็คือรอดทุกต้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาแกะ ฟางออกนะคะว่ามันจะเป็นยังไงนะคะ เราก็ค่อยๆแกะนะคะงานประณีตนิดนึงนะคะก็ใช้นะคะ ใบมีดโกนนะคะก็เฉือนตามในคลิปเลยนะคะหรือพี่ๆมีเทคนิคที่คล่องมือแบบไหนก็สามารถเอามาใช้ได้นะคะอ่านะคะอันนี้เราก็จะให้พี่บอยนะคะก็ค่อยๆเฉือนนะคะ ตามในคลิปเลยนะคะ เราก็จะค่อยๆตัดตามนี้เลยนะคะพอแกะออกนะคะแผลเขาก็จะติดกันนะคะแล้วแผลจะกลืนกันนะคะเมื่อขนาดต้นนะคะเขาจะเริ่มขยายนะคะตามการเจริญเติบโตของเขาเลยนะคะซึ่งเป็นเรื่องปกตินะคะ เวลานะคะข้อดีเนาะที่เราเสริมตั้งแต่เด็กนะคะมันก็จะประมาณนี้นะคะหนึ่งเนื้อเยื่อยังอ่อนนะแล้วก็ติดกันเร็วนะคะแล้วก็ อัตราการรอดนี่สูงมากนะคะและที่สำคัญนะคะต้นที่เราลงดินพร้อมกันเนี่ยเวลาเรามาเสริมใส่กันเนี่ยระบบรากจะแผ่กระจายใน ทิศทางเดียวกันนะคะแล้วก็แผ่กระจายไปในปริมาณที่เท่ากันนะคะเพราะว่าลงปลูก เวลาเดียวกันนะคะแล้วก็มาเสริมรากทีหลังนะคะลำต้นนะคะจะมีขนาดที่เท่ากันนะคะสวยงามมากๆเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ค่อยๆแกะไปเลยนะคะอันนี้พี่บอยแกก็จะมือเบามากๆเลยค่ะนี่ตามนี้เลยนะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวจุ๋มจะให้พี่ๆดูใกล้ๆนะคะว่าแผลเขาเป็นยังไงเนาะอ่านี่นะคะเห็นไหมคะ เนื้อเยื่อเขาติดกันแล้วนะคะทุกคนค่ะนี่นะคะก็จะเป็นรอยนะคะเหมือนเหมือนเราเย็บแผลนะคะก็จะเป็นรอยแบบนั้นนะคะแต่พอนานไปเนาะต้นเขาเริ่มโตนะคะมันจะเริ่มขยายออกนะคะและมันจะกลืนเป็นต้นเดียวกันนะคะนี่นะคะดีมากๆเลยนะคะพี่ๆท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะเสียบขาหรือเสริมขานะคะสามารถนะคะเลื่อนไปดูคลิปเก่าๆได้เนาะเพราะว่าจุ๋มทำไว้ให้แล้วนะคะหรือว่าช่อง YouTube ก็ได้นะคะสำหรับพี่ๆที่อยากจะเสริมขานะคะทุเรียนเอาไว้ปลูกเองนะ